ไปตามเรื่องเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ
ไปกันที่สาย
ที่พี่มาลัยแกโทรศัพท์มานะครับ บอกว่าแก
เรื่องน้ำแห้งในคลองนะคะ
ไม่ได้ทำนาหรอกแต่ว่าเพื่อนบ้านเขาบ่นว่าไม่มีน้ำทำนานะครับ ก็เลยอาสาโทรมาเป็นทูตทางวัฒนธรรม
เป็นกระบอกเสียงให้นะคะ
พี่มาลัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณถนอมคุณเอค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอ้
ขอบคุณ
ค่ะเป็น
นี่เ
มากๆเลยค่ะ
ยังไงเป็นยังไงบ้าง
ป็นโฆษกประจำหมู่บ้านไปแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่อะค่ะหนูก็สงสารเนาะคนเขามาซื้อของแล้วก็เขาก็บอกว่าน้ำมันมีใช้เราก็เอาลองไปหาคุณถนอมกันแล้วกันลองโทรไปเนาะ
อ๋ออ๋อ
แล้วชลประทานลง
แล้ว
ทุกอย่าง
มาพื้นที่เลยไหมคะเมื่อวานนี้
เขามาเขาบอกว่าเขามีแผนกั้นประตูแต่หนูบอกว่า
อืม
แผนอันนี้มันถึง68แต่อยากให้ขุดคลองให้น้ำมันไหลเข้ามาเขาบอ
ครับ ครับ
ค่ะ
กว่าเดี๋ยวดูงบประมาณก่อนเนาะแล้วหนูก็บอกว่า
อืม
ว่าพี่มาลัยมันต้องรอเนาะหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงหนูก็บอกว่า ถ้าหนูไม่ โทรไปหาคุณถนอมมันก็จะไม่รู้ว่าไปทางไหนไม่ได้หนูบอกว่าเนี่ยเขาก็บอกว่านี่ออกสื่อหรือเปล่าบอกไม่ได้ออกหนูไม่ออกรับสื่อแต่หนูอ่ะอยากจะหาคุณถนอมว่า
ครับ
จะทำแบบเนี้ยคุณถนอมจะได้จัดการให้หนูเขาบอกงี้หนูก็บอกว่านี่พี่
อืม
เดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะครับ
ครับ
แต่น้ำอ่ะ มันต้องรอคุณถนอมว่ารอทำฝายเขาบอกโอ้โหต้อง68แต่มันนานเกินไปไหมอ่ะ
อืม
อยากจะให้เขาลอกคลอง
ก็ เดี๋ยวนะตรงนั้นมันเขาเรียกคลองอะไรนะพี่คลองอะไรนะ
คลองบางพระหลวง
บางท่าหลวงที่หมู่ที่5ตำบลบางท่าหลวงอำเภอเมือง
บางพระหลวงหมู่5 บาง
จังหวัดนครสวรรค์ที่พี่โทรเข้ามาเมื่อวานคืออย่างนี้ครับพี่ครับเนี่ยถ้าดูตัวอย่างคลองภาพคลองเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะผมกำลังคิดเพราะว่าท่านทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีท่านก็ให้เจ้าหน้าที่ลงไปเมื่อวานไปพบพี่มาลัยแล้วก็
ค่ะ
ไปชี้แจงด้วยสภาพกายภาพพื้นที่นะครับคลองนี้มันไม่มีประตูระบายน้ำไว้เก็บน้ำเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
น้ำมาเต็มพอน้ำไปไปหมดอย่างเงี้ยนะชาวนาพื้นที่ตรงนั้นประมาณ
ค่ะค่ะ
3,000 ไร่เนี่ยก็เลยไม่มีน้ำที่จะทำนาปลังใช่ไหมครับพี่
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นี่คือปัญหาทีนี้พอพี่มาลัยให้ข้อมูลมาเมื่อวานเจ้าหน้าที่ลงไปเนี่ย ก็ไปแจ้งให้พี่มาลัยทราบว่ามันไม่มีที่เก็บน้ำจริงๆ มาเต็มแล้วก็ไปก็
ไปก็ไปหมด
ค่ะ
ไปหมดมันก็เลยไม่มี
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เหลือน้ำอยู่ในคลองใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีค่ะ
วิธีการแก้ก็คือต้องสร้างประตูระบายน้ำขึ้นมาเป็น3ช่อง3บาน แล้วต้องใช้งบประมาณ24ล้านก็โน้นละปี668อย่างที่พี่ว่าใช่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไหม
ค่ะค่ะเนาะ
แล้วระหว่างนี้ถึง68แล้วจะทำยังไงถูกไหมพี่
ค่ะ
ใช
อยู่ปัญหาอยู่ตรง่นี้นะ
ค่ะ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 
อีก 3-4 ปีเนี่ยนะครับ ก็เข้าใจได้เลยครับเนี่ยเป็นปัญหาเลยทีนี้ผมยังไงล่ะถ้าจะคิดกันแบบ วิธี ชาวบ้านมันจะชะลอน้ำยังไงได้บ้างอ่ะ
ใช่
เออถ้ามันไม่ใช่ประตูระบายน้ำมันจะมีเขื่อนยางอะไรไหมอะ
อืม
มันจะมีช่องทางอื่นไหมเออหรือชาวบ้านจะใช้วิธีการทำกันเองชะลอน้ำไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
อาจจะต้อง
มันชะลอไม่ได้อะคุณถนอมมันเหมือนน้ำอ่ะถ้าสมมติว่าเขาเปิดเขื่อนแล้วเปิดเขื่อนไอ้
คลองก็กว้างอยู่นะ
ชัยนาทแล้วนะน้ำมันจะไหลออก
ค่ะ
อืม
หมดเลยค่ะ แล้วถ้าเขาปิดชัยเปิดไอ้ปิด
อืม
ไปเขื่อนชัยนาท
ที่เขื่อนชัยนาทน้ำมันจะเข้ามา
ครับ
อ่ะมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ซึ่งโดยหลักแล้วเขาต้องเปิดเขื่อนนะไม่ใช่ปิด
ใช่ใช่
อืมเปิดเขื่อนสิถึงน้ำมันจะออกมา
ถ้าปิดน้ำถึงจะดันขึ้นใช่ไหมแล้วก็ดันเข้าไปตามคลองใช่ไหมเพราะเราอยู่เหนือเขื่อนชัยนาทนครสวรรค์ใช่
ใช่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 น้ำจะไหลเข้ามาถ้าสมมุติว่าปิดอ่ะ
อืม
ต้องปิดเพื่อให้น้ำมันไหลเข้าไปตามคลอง
ใช่
ค่ะ
นะเสร็จแล้วพอเปิดเขื่อนปั๊บก็น้ำจากคลองก็
ใช่ค่ะ
พร่องลงไป
ลงแม่น้ำหมดอีกเพราะมันไม่มีประตูถูกไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืมเอานะก็อย่างน้อยที่สุดพี่มาลัยก็พี่มาลัยขายอะไรอยู่บ้านอ่ะ
อ๋อหนูขายโชห่วยค่ะขายทุกอย่าง
ขายโชห่วยอ่า
มีทุกอย่างสายพานนอกสายพานในน็อตเล็กน็อตน้อยหนูขายทุกอย่าง
อ่าแล้วชาวนาเขาก็มาซื้อของที่ร้านแล้วก็บ่นให้ฟังใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่นิ่งดูดาย
ก็เลยอ่ะ
อ่า
ช่วยกัน
รับอาสานะอื
เขา ถนนก็ไปขอมาอะไรต่ออะไรก็
ม
อ่า
ไปมาตลอด
ค่ะแสดงว่าเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนในพื้นที่อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มี
ค่ะ
นะ
ตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
ไม่หนูไม่ทำอะไรเลยค่ะหนูไม่ทำทุก
ทำด้วยใจใช่ไหม
เออ
อย่างทำด้วยใจค่ะ
นึกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน
อืมแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยเลือกให้เป็นเมียของ
ค่ะ
ผู้ใหญ่
นายกอบต
นี่
ไม่เอาอะค่ะ
เลื่อนขั้นให้เลย
หนูไม่ชอบ
เอ
<laughs> หนูไม่ชอบ
อดีแล้วละพี่เป็นอะไรไม่สำคัญนะเราก็ไม่นิ่งดูดาย
ไม่เป็นค่ะ
ใช่
พี่
อืม
ใช่ไม่นิ่งดูดาย
ชายหนูเป็นรองเจ้าวาดวัดระฆังนะคะ
เออนั่นนั่นนั่นสุดสุดเนี่ยอืมุ
อ๋อสาธ
เอานะพี่มาลัยนะก็อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ทราบว่าแนวทางของกรมชลประทานก็เป็นยังไงนะในเมื่อกลไกมันไม่มีก็ต้องเข้าใจในสภาพเบื้องต้นก็เป็นหน้าที่ที่ผมว่าอย่างนี้ครับพี่มาลัยครับ
ค่ะ คุณมาค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านหนึ่งเนี่ยนี่คือต้นเหตุที่พอชาวบ้านเขาไม่มีน้ำก็ไม่มีอาชีพที่จะทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับท้องถิ่นก็ต้องกลับมาดูแลเรื่องพวกนี้ด้วยนะ
อืม
ค่ะ
อบจนครสวรรค์อย่างนี้มันก็บางทีเราจะพึ่งกรมชลประทานอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
ใช่ค่ะอบ
เราก็
ค่ะ
จก็มี
ต้องอาศัยการพัฒนาเนี่ยการพัฒนามันต้องมีหนึ่งอบต
กระจายไปในท้องถิ่น
สองอบจ
ค่ะพี่
ใช่ไหมสามราชการส่วนกลางที่จะลงไปปฏิบัติในพื้นที่
ใช่ค่ะ
ราชการส่วนภูมิภาค
ภูมิภาคใช่
แต่กรมชลประทานเขาบอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวเขาบอกว่า
อืม
ถ้าอย่างนี้พี่มาลัยเดี๋ยวผมถ้าผมมีงบผมจะมาขุดลอกคลองให้มันลึกไปน้ำมันจะได้ไหลเข้ามา
ค่ะ
อืม
หนูก็ว่ามันดีมากเลยอย่างนั้นนะ
อืม
ให้น้ำมันอยู่ในคลองอะไม่งั้นมันไปหมดอ่ะใช่ไหม
ตอนนี้มันเขินค่ะคุณถนอม ใช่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 น้ำมัน
ให้มันเป็น
อืม
จะไม่เข้ามา
แอ่ง อือฮึ
ใช่
อืมอืม
น้ำมัน
ได้ครับพี่มาลัยเดี๋ยวเราจะได้ฝากท่านทวีศักดิ์ไปเพิ่มเติมให้นะเข้าใจเข้าใจ
ช่วยกันคิด
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วเข้าใจความต้องการของชาวบ้านแล้วก็เข้าใจข้อจำกัดของกรมชลประทาน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะ
เนาะเราก็อยากให้เนี่ยเป็นกระบอกเสียงของหนูที่ให้คุณถนอมจัดการขอบคุณมากๆทั้งคุณเอคุณถนอมเลยนะคะดี
ครับ ครับ
ยินดีเลยค่ะ
เดี๋ยวจะส่งเรื่องพี่มาลัยเนี่ย
สุดๆทำอะไรที่ทำได้หนูก็อยากทำอะไรนะคะ
จะส่งเรื่องพี่มาลัยให้กับนายกอบจ นครสวรรค์ด้วยท่านพลตำรวจเอกอ่ะผม
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมผมลืมชื่อท่านนะแต่ว่า
พอดีอ่ะ ใช่
ท่านก็น่ารักอยู่นะ
ค่ะค่ะ
ได้ครับอย่างน้อยที่สุดว่าหมู่นี้พื้นที่ตรงนี้เนื้อที่ประมาณ 3,000 ไร่ไม่มีนะติดต่อได้ไหมเนี่ยนี่ขวัญบอกอาจารย์กสินต่อท่านนาย
ค่ะ
อบจนครสวรรค์ตรงนั้นที่ท่านรายงานเรื่องน้ำท่วมให้เราเนาะ
กอบจเข้ามานิดหนึ่งต่อได้ก็ต่อบอกอย่างน้อยก็บอกให้ท่านทราบไปนิดหนึ่ง ตรงนี้ได้นาตั้ง
ค่ะ
3,000 ไร่ถ้าทำได้เก็บน้ำให้เขาได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดนะ
อืม
ดีต่อชาวบ้านนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ได้พี่มาลัยนะเดี๋ยวเราตามเรื่องให้นะ
ค่ะ ค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะ
นะคะคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ถนอม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเอ